เก้าบาทเหมือนกันนะคะ อร่อยแซ่บนัวจ้า อ่า คุณแม่ด้านหลังได้สบู่แล้วบ่จ้า มาเด้อมาเด้อมาทางหน้าเด้อมาเด้อมาทางหน้าเด้อ
เสียงจากเวทีทำการแสดงสดหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับแฟนๆครับ ขอบคุณแฟนๆด้านหน้าเวทีนะครับ มือนี้ที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของหมอลำเสียงวิหค ทุกๆผลิตภัณฑ์นะครับผมบ่ว่าสิเป็นของผู้ให้การสนับสนุนครับรวมไปถึงผลิตภัณฑ์เจาบองนะครับของทางวนกพงศกรนะครับได้รับความเมตตานะครับได้รับความอบอุ่นจากพี่จากน้อง ลงไปหาพี่น้องด้านหน้าเวทีนะครับก็อบอุ่นอิ่มใจนะครับอีพ่อกำนันเฮ้านะครับทางทีมงานคณะกรรมการฝ่ายจัดงานนะครับวันนี้นะครับท่านในอำเภอเดินทางมาถึงงานแล้วนะครับเพิ่นบอกว่านะครับมือนี่ standby แล้วเด้อลาเอาขั้นไฟขึ้นแล้วอีพอกอีพอพร้อมเปิดขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้อนะครับกำลังขึ้นครับพี่น้องครับ ขั้นไฟขึ้นสุดแล้วนะครับอีพอทางทีมงานคณะกรรมการพร้อมที่สิขึ้นทำพิธีเปิดนะครับมือนี้ถือว่าเป็นบุญครับ เป็นบุญอันยิ่ง หลายนะครับวังเว้นมีโอกาสได้ย่างเข้าไปเบิงนะครับในลานบุญนะครับ ได้ย่างไปเบิงลงท่านนะครับพี่น้องชาวต่างชาติกหลายนะครับพี่น้องจากหลายๆจังหวัดพี่น้องครับสอนพี่น้องบ้านนี้นะครับผมสอนพี่น้องตำบลนี่นะครับผมที่ สร้างบุญอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้นะครับทำบุญนะครับอัฐินะครับถือว่าเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาอดีตเจ้าวาดหลวงพ่อพระครูทั้งสองท่านนะครับอนุโมทนาน้ำแนกันแล้วกันมูลูกมูหลานบอลำเสียงวีหกนกพงศกรครับมือนี้ นำผ้าความมวลความซื่นมาให้พี่ให้น้องนะครับเห็นพี่น้องมาหลายกับอุ่นใจครับอยู่น้ำกันจนว่าหอดวินาทีสุดท้ายของการทำการแสดงนะครับทุกๆศิลปินทุกๆชีวิตตอนนี้ครับแต่งตาแต่งตานะครับแต่งเนื้อแต่งตัวทาพี่ทาน้องนะครับพร้อมที่สิออกไปหาพี่หาน้องด้านหน้าเวทีตอนนี้นะครับผมพี่น้องบ้านเฮานะครับมาหอดแล้วยับเอากันเนาะแม่เนาะนะอากาศดีนะครับว่าหนาวปันไดเมื่อนี่อีแม่เฮาบางคนมานั่งถ่าตั้งแต่หัวค่ำบางคนมาปูสาดแล้วจึงกลับไปบ้านนะครับเสร็จสิ้นจากภารกิจกะออกมานะครับหน้าเวทีคอนเสิร์ตตรงนี้ครับการจราจรนะครับได้รับการเอื้ออำนวยความสะดวกนะครับจากทางเจ้าหน้าที่เฮ้านะครับอบอุ่นตั้งแต่ยางเข้าประตูครับพี่น้อง ทางทีมงานคณะกรรมการเพิ่นติดดอกไม้เพิ่นปักดอกไม้อยู่หน้างานนะครับเพิ่นบอกว่าถือว่าเป็นการร่วมอนุโมทนาร่วมทำบุญน้ำกันนะครับบ่ได้เจ็บบัตรเป็นกิจจลักษณะปันใดแต่ว่าก็ขอให้ทำบุญน้ำกันผู้ละสิบผู้ละเศร้านะครับกะร่วมกันแล้วนะครับก็ได้เป็นอานิสงส์อันมหาศาลนะครับขอบคุณไปทางนะครับโฆษกนะครับประจำงานนะครับคุณพ่อนะครับเพิ่นผัดเปลี่ยนเวียนกันเว้านะครับขอบคุณน้ำแน่กันแล้วกันเด้อเสียงผมอาจสีบอดีคือจังทางโฆษกทางผุ่นเนาะอีพอกระเดยเนาะจังไดกะขอโทษขออภัยในเด้อพอเด้อถ้าเว้ายังผิดยังพลาดกระเดยเนาะครับเหมือนนี่อีพอเฮาเว้าอยู่เบิดมือนะครับได้ไปฟังเพิ่นเว้าสะอ่อนเสียงเพิ่นนะครับเพิ่นเอิ่นพี่น้องมาทำบุญนะครับมื้อนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะนำเอางานโชว์มาฝากเป็นลูกเป็นหลานนะครับของพี่น้องทางบุรีรัมย์พี่น้องอบอุ่นนะครับหมอลำกะอิ่มใจ ฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องทางบุรีรัมย์ไว้อีกสักคณะ ฤดูกาลในปีที่ห้าครับปีนี้นะครับปีที่ห้านะครับ คิวงานนะครับในฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่ห้าและก่อนฤดูกาลข้างหน้านะครับยังมีว่างพี่น้องก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ ตอนนี้นะครับทางคันไฟทางทีมงานไฟเฮ้านะครับได้ เขตจัดสรรนะครับหรือว่าเช็คเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีพอเฮ้าเด้อทางคณะกรรมการนะครับถ้าพร้อมแล้วเดินเชิญด้านหลังเวทีนะครับเดินเชิญด้านหลังเวทีเตรียมความพร้อมที่จะทำพิธีเปิดบนเวทีหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับเดินเชิญเลยครับพ่อครับ ปลาร้าบองต๊อกใกล้จะเบิดแล้ว มีหนมมาไว้แต่มีหนม ซีกินซีซีครับ เหลือเพียงแค่สิบเอ็ดชุดเท่านั้นเองตอนนี้ เอา สุดท้ายท้ายสุดเราจะไม่ขายเราจะแจกจริงๆอะไรก็ครับเนี่ย เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการบนเวทีนะครับเดี๋ยวจะได้เริ่มใช้เสียงแล้วนะครับ สิบชุดสุดท้ายแล้วนะครับผมสบู่อาบน้ำฟาเร่ <laughs> แจก เอาเชิญครับแม่ครับ ดมมากินก็กันเลยนะครับผมเรียนเชิญนะครับ
ครับ เรียนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านถาวร